หลายๆคนก็คงคงจะเคยได้รับโทรศัพท์ในการทวงถามหนี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันที่สองนะครับ ถ้าสมมติว่าทวงโดยวาจาโดยการพูดคุยแล้วไม่ได้ ธนาคารเนี่ยนะครับ ก็จะส่งเขาเรียกว่าเรื่องราวเนี่ยให้กับ ทนายความในการที่จะออกจดหมายทวงถามเป็นทางการ ซึ่งจดหมายนี้เรารู้จักกันในชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า notice นั่นเองนะครับ จดหมายนี้ไม่ใช่จดหมายบอกว่าโอเค นี่ถึงกำหนดชำระแล้ว ขอเตือนมาให้ชำระนะคะ ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ข้อความมันก็คือว่าจะพูดทำนองว่า นี่ถึงกำหนดชำระแล้ว ถ้าคุณไม่จ่าย ผมจะฟ้องร้องดำเนินคดีคุณ อันนี้ก็เรียกว่าการทวงหนี้เป็นหนังสือละนะครับ มาถึงเครื่องมือที่สองนะนะครับ ต่อไปเครื่องมือที่สาม ถ้าสมมติว่า ทวงโดยเป็นหนังสือแล้วก็แล้วเนี่ยนะครับ ถ้ายังไม่ ไม่จ่ายนะครับ เจ้าหนี้ก็จะมอบหมายให้ทนายความไปยื่นฟ้องร้องดำเนินคดีที่ศาล เพื่อที่จะ ก็เรียกว่าหวังว่าลูกหนี้จะจ่ายนะครับ แต่ถ้าเกิดไม่จ่ายอีกนะครับ คราวนี้ก็จะมาตรการก็จะแรงขึ้นเป็นลำดับก็เป็นเครื่องมือที่สี่นะครับ เราเรียกว่าการบังคับคดีนั่นเองนะครับ การบังคับคดี ซึ่งในที่นี้ถ้าเป็นทรัพย์สินที่จับต้องได้ก็จะเรียกว่ายึดนะครับ ถ้าเป็นทรัพย์สินที่เป็นสิทธิเรียกร้องต่างๆ เช่นเงินในบัญชีอะไรเงี้ยเขาจะเรียกว่าอายัดนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวค่อยมาคุยนะครับ ว่าก็ทำยังไงกันบ้าง นะครับ สมมติว่า ทำการยึดและอายัดคือบังคับคดีไปแล้ว แต่ว่ายังไม่สามารถที่จะนำเงินมาชำระหนี้ นะครับ ได้ทั้งหมดยังมันยังมีหนี้ค้างกันอยู่ว่างั้นเถอะ อันเนี้ยทางฝ่าย เจ้าหนี้ธนาคาร ก็จะมอบหมายให้ทนายความเนี่ยไปดูซิว่าหนี้สินที่ยังค้างอยู่เนี่ยนะครับ มันเกินหนึ่งล้านบาทไหมสำหรับบุคคลธรรมดานะครับ และถ้าเป็นเป็นบริษัทมันเกินสองล้านบาทไหม ถ้ามันเกินสองล้านบาทนะครับ ตามเกณฑ์นี้นะครับ แล้วสืบดูทรัพย์สินแล้วปรากฏว่าไม่มีทรัพย์สินอื่น เขาก็จะยื่นฟ้องเป็นคดีล้มละลายนะครับ การยื่นฟ้องล้มละลายนั้นมีผลยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะมาคุยมาคุยกันนะในในเนื้อหาอีกทีหนึ่งนะครับ คราวนี้ สมมติว่ายื่นฟ้องเป็นคดีล้มละลายแล้วก็แล้วนะครับ ลูกหนี้ก็ถูกพิทักษ์ทรัพย์เด็ดขาด ศาลพิพากษาให้เป็นคนล้มละลาย นะฮะหมดสิทธิ์ในการจัดการทรัพย์สินของตัวเองไปสักพักหนึ่ง ก็ปรากฏว่าก็ไม่ได้ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้ ไม่ได้ทรัพย์สินอะไรคืนมาเพื่อที่จะเอาไป ขายทอดตลาดเอาไปจ่ายเจ้าหนี้เลย แต่ในขณะเดียวกันนั้นเนี่ยทางฝ่ายเจ้าหนี้เข้าไปสืบเจอว่า ลูกหนี้นะครับมีการ ย้ายทรัพย์สิน มีการโอนทรัพย์สิน มีการก็เรียกว่า เขาเรียกว่าโอนทรัพย์สินที่มีอยู่แค่ชิ้นเดียวเนี่ย ไปให้คนอื่น ทำให้เจ้าหนี้เนี่ยคือโอนไปเพื่อหนีเจ้าหนี้ไว้ยังไงเถอะนะทำนองนี้แหละนะครับ อย่างเงี้ย ก็เจ้าหนี้ก็อาจจะเลือกใช้เครื่องมือสุดท้ายที่เรียกว่าการฟ้องคดีอาญานะครับการฟ้องคดีอาญา เพื่อที่จะลงโทษลูกหนี้ที่มีนิสัยเกเรเนาะนะครับ ซึ่งอันสุดท้ายเนี่ยคือเครื่องมือที่หกเนี่ยนะครับเป็นเครื่องมือที่ ลูกหนี้ ถ้าผิดจริงนะครับก็ศาลก็อาจจะพิพากษาให้ลงโทษจำคุกนะครับ โอเคหกเครื่องมือเนี่ยเรามาดูว่าแต่ละเครื่องมือนั้นมันมีวิธีการมีกระบวนการยังไงนะครับเอาแรกก่อนนะครับ เครื่องมือที่หนึ่งนะครับคือการทวงหนี้โดย โดยการโดยการทวงถามโดยการพูดคุยโดยการโดยวาจานี่แหละนะครับนะ กระบวนการนี้จะเกิดขึ้นช่วงไหนเป็นอย่างนี้ครับ หลังจากที่เราผิดนัดชำระหนี้ตั้งแต่วันแรกเป็นต้นไปจนกระทั่งไม่เกินเก้าสิบวันก็คือประมาณ ประมาณสามเดือนเนี่ยนะไม่เกินเนี้ยนะครับยังอยู่ในช่วงนี้อยู่ตั้งแต่วันแรกเลยนะครับ เจ้าหนี้นะครับธนาคารเนี่ยก็จะมอบหมายให้ เขาเรียกว่าสินเชื่อนะครับ ถ้าเป็นหนี้ธุรกิจก็มอบหมายสินเชื่อนะครับทวงถามก่อนต้องอาจจะโทรศัพท์มาทวงนะครับเป็นไงบ้างคุณพี่เกิดปัญหาอะไรขึ้นทำไมถึงยังไม่จ่ายหลงลืมไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าเลยเวลาจากวันที่กำหนดชำระหนี้ไปหลายวันนะครับเช่นอาจจะถึงสามสิบวันแล้วอย่างเงี้ยนะครับ อันเนี้ยเขาก็จะลุกมากขึ้นนะครับลุกมากขึ้นว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นนะยังไม่สามารถจ่ายได้ติดปัญหาตรงไหนไหม อ่าถ้าสมมุติว่าจ่ายไม่ได้จริงๆเพราะว่ายอดขายตกลงนะครับมีค่าใช้จ่ายเยอะมีข้อมูลเหล่านี้จริงเนี่ยขอข้อมูลผมได้ไหมเดี๋ยวผมจะเอาไปนำเสนอหัวหน้าเอาไปนำเสนอผู้ใหญ่เอาไปนำเสนอคณะกรรมการเพื่อที่จะปรับปรุงเงื่อนไข ให้เราจ่ายได้ก็คือให้มันจ่ายน้อยลงหรือพักไว้ก่อนดีไหมอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้คือเหตุการณ์ที่พูดคุยกันโทรศัพท์คุยกัน หรือบางคนบางรายนะครับถ้าเป็นรายใหญ่ๆหน่อยอาจจะมีการแต่งตั้งทีมมาพบลูกหนี้ที่สถานประกอบการเลยไปดูซิ ที่ลูกหนี้อ้างว่ามันขายไม่ได้นะครับมีค่าใช้จ่ายเยอะขาดสภาพคล่องมันจริงหรือเปล่า ถ้ามันจริงนะครับเขาก็จะหาทางช่วยเหลือ อันเนี้ยช่วงเนี้ยเขาเรียกว่าช่วงทวงถามโดยวาจานะทวงถามด้วยปากนะนะครับ ก็จะมีพฤติการนี้มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่เกินประมาณสักเก้าสิบวันนะครับตั้งแต่วันที่เราผิดนัดวันแรกนะฮะ อันนี้ก็แนะนำนะครับว่าอย่า ไม่ต้องหนีละครับนะ ยอมรับความจริงแล้วก็เผชิญความจริงเลยนะครับ ส่วนวิธีการในการที่จะรับมือ ในการพูดคุยนะครับกับเจ้าหนี้นะครับในแต่ละขั้นตอนเนี่ยเครื่องมือทั้งหกประเภทเนี่ยวิธีการรับมือเนี่ยผมจะยังไม่พูดในคลิปนี้นะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวเอาไว้ไปพูดในคลิปถัดๆไปแล้วกันนะครับ อันนี้คือ วิธีแรกนะครับในการทวงถามนะ วิธีที่สองนะครับ หลังจากที่สมมุติว่าเมื่อครบกำหนดเก้าสิบวันแล้ว แล้วเรายังไม่จ่ายหนี้นะ ธนาคารก็ เขาเรียกว่าเอาไงดี ธนาคารก็จะต้องทำแบบนี้นะครับคือ ในอีกด้านหนึ่งธนาคารก็จะมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ของธนาคารเนี่ยหรืออาจจะไปว่าจ้างคนนอกก็ได้นะครับในการที่จะโทรทวงอยู่นะครับเกินเก้าสิบวันแล้วนะครับ แต่ในอีกทางหนึ่งธนาคารก็จะมอบหมายให้กับ ฝ่ายกฎหมายหรือส่วนงานกฎหมายหรืออาจจะเป็นทนายความหรืออาจจะเป็นสำนักงานกฎหมายข้างนอก ในการที่จะศึกษาเรื่องทั้งหมดว่า อ่ะ มันเกินเก้าสิบวันแล้วมันเป็นเรื่องที่จะต้องบริหารแล้วอาจจะต้องฟ้องร้องดำเนินคดีกับลูกหนี้เพราะฉะนั้นศึกษาข้อมูลทั้งหมดดูซิว่าจะต้อง มีจดหมายไปถึงลูกหนี้เนี่ยกี่ครั้ง อย่างเงี้ยนะครับแล้วจดหมายนั้นจะต้องบอกกล่าวตามให้มันถูกต้องตามกฎหมายทำยังไง อันนี้ก็เป็นเรื่องของฝ่ายกฎหมายที่จะไปศึกษาหาข้อมูลทั้งหมดแล้วก็สุดท้ายก็จะออกจดหมายออกมา ที่เรียกว่าจดหมายทวงถาม ทวงถามให้ชำระหนี้นะครับเดี๋ยวอาจจะเป็นการบอกกล่าวบังคับจำนองก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ประเภทหนี้นั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารายไหนที่มีผู้จำนองหรือผู้ค้ำประกันนะครับอันเนี้ยก็อาจจะมีการบอกกล่าวทวงถามสองครั้งนะครับเป็นต้นนะฮะ เพื่อนๆครับ การทวงถามโดยวิธีที่หนึ่งนะครับเครื่องมือที่หนึ่งกับวิธีที่สองคือการทวงถามโดยจดหมายนี้นะครับโดยหนังสือนี้ ถูกควบคุมนะครับ ถูกกำกับควบคุมโดยกฎหมายที่เรียกว่ากฎหมายทวงหนี้ ปัจจุบันนี้นะครับอย่าได้กลัวนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเจ้าหนี้จะทำอะไรที่แบบว่ามันออกนอกลู่นอกทางเพราะว่า กฎหมายฉบับใหม่ ที่ออกมาเพื่อควบคุมฝ่ายเจ้าหนี้นี้นะครับและคนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับที่รับจ้างทวงหนี้ก็ดีเนี่ย เขาต้องทำแบบว่าโดยสุภาพนะผมใช้ ใช้อีกคำพูดหนึ่งเรียกชื่อกฎหมายนี้ว่า กฎหมายว่าด้วยเรื่องการทวงหนี้แบบสุภาพนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมีโทษทางอาญาด้วยนะครับถ้าเกิดว่าทำไม่ถูกต้องก็อาจจะโทษจำคุกติดคุกเลยนะฮะเพราะฉะนั้นอย่าได้กลัวเรื่องของการประสานงานการทวงหนี้ของเจ้าหนี้นะครับทั้งสองวิธีนี้นะครับ เอาละถ้าเจ้าหนี้เขาใช้ทั้งสองวิธีนี้แล้วปรากฏว่า ลูกหนี้ก็ไม่จ่ายนะมันจะจ่ายยังไงก็ในเมื่อ เงินเงินจะเขาเรียกว่าจะซื้อข้าวกินเนี่ยนะครับจะจ่ายลูกน้องก็ยังไม่มี จะเอาปัญญาจากที่ไหนไปจ่ายเจ้าหนี้ธนาคารถูกไหม ก็ไม่จ่ายนะฮะไม่จ่ายผ่านไปสามเดือนสี่เดือนก็ไม่จ่ายห้าเดือนก็ไม่จ่าย อันนี้พอช่วงระหว่าง เลยเก้าสิบวันไปกระทั่งถึงประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็คือประมาณหกเดือนเนี่ยช่วงระหว่างนี้นะครับ ธนาคารจะมอบหมายให้กับ ทนายความนะครับใช้เครื่องมือที่สามก็คือไปยื่นฟ้องนะครับไปยื่นฟ้อง เพื่อที่จะ ฟ้องลูกหนี้เป็นคดี ซึ่งคดีประเภทนี้นะครับคดีประเภทนี้ถ้า เป็นคดีที่กู้มาเพื่อการบริโภคเขาเรียกว่านะครับเขาเรียกว่าคดีผบหรือคดีผู้บริโภคนะครับ ซึ่งเวลาที่ธนาคารจะฟ้องเนี่ยธนาคารจะคัดแบบรับรองรายการทะเบียนราษฎร์แล้วก็ไปฟ้องลูกหนี้ที่ศาลณจังหวัดที่ลูกหนี้รายนั้นเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่ เช่นเฮียแดงเมื่อกี้ขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมมาขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่กรุงเทพอยู่เขต รามคำแหงอย่างนี้นะครับ แล้วก็ไปกู้ธนาคารก็ไปกู้ที่แถวๆย่านรามคำแหงนั่นแหละ แต่ว่าเฮียแดงเนี่ยแกบ้านอยู่อุดร อย่างเงี้ยนะครับมีภูมิลำเนาตามทะเบียนบ้านอยู่ที่อุดรเวลาที่เจ้าหนี้ธนาคารเข้าไปยื่นฟ้องก็จะไปฟ้องที่อุดรธานีนะครับไม่ได้ฟ้องที่กรุงเทพนะครับ เนี่ยคือกระบวนการจะเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ในระหว่างที่ยื่นฟ้องเนี่ยครับถ้าหากว่าตราบใดที่มีการฟ้องคดีตราบใดที่มีการคุยกันตราบใดที่ศาลยังไม่ได้มีคำพิพากษาอันนี้เจ้าหนี้ยังไม่สามารถที่จะ ยึดทรัพย์ออกขายทอดตลาดได้นะครับก็ไม่ต้องกลัวนะนะไม่ต้องกลัวว่าจะถูกบังคับคดีในตอนนั้นจะถูกยึดเครื่องจักรถูกอะไรต่างๆในตอนนั้นนะไม่ต้องกลัวนะฮะ เอาล่ะ ภายหลังจากที่เจ้าหนี้เนี่ยได้มอบหมายให้ทนายความไปยื่นฟ้องคดี สมมุติว่าเรื่องนี้นะครับ ลูกหนี้ไม่ได้มาศาล ไม่ได้มาพูดคุยไม่ได้มา ตกลงทำยงทำยอมทำสัญญาประนีประนอมยอมความไม่ได้มาปรับเงื่อนไขอะไรต่างๆแล้วก็ลูกหนี้ก็หายไปเลยนะครับก็ไม่ได้จ่ายแล้วก็หายไปเลย ถามว่าธนาคารทำยังไง ธนาคารก็ดำเนินคดีไปฝ่ายเดียวแล้วศาลก็จะมีคำพิพากษาให้ลูกหนี้แพ้คดี ก็หมายความว่าพิพากษาให้จ่ายหนี้คืนกับธนาคารนะครับ ถ้าสมมติว่าหนี้รายนี้มันมีทรัพย์หลักประกัน เจ้าหนี้ธนาคารก็จะมอบหมายให้ไปดำเนินการบังคับคดีซึ่งเนี้ยผมกำลังจะพูดเครื่องมือที่ที่สี่แล้วนะครับตอนนี้เครื่องมือที่สี่แล้ว คือฟ้องแล้วก็ไม่เข้ามาไม่พูดคุยไม่อะไรต่างๆจนคดีจบ ศาลมีคำพิพากษา ธนาคารก็จะมอบหมายให้ทนายความหรือมอบหมายให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายบังคับคดีนะครับ ไปดำเนินการสืบทรัพย์นะครับ สืบทรัพย์เพื่อที่จะบังคับคดีขั้นตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ หนึ่ง เขาจะมอบหมายให้ทนายความไปสืบหาดูถ้าสมมติว่ามันมันไม่มีหลักประกันไม่ได้จำนองอะไรไว้นะนะครับก็จะไปสืบหาดูว่า ลูกหนี้เนี่ยมีทรัพย์สินอะไรบ้างเช่นมีที่ดินอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดไหมมีเงินในบัญชีธนาคารไหม มี กินเงินเดือนอยู่ที่ไหนไหมนะครับทำนองนี้ถ้าสมมุติสืบเจอนะครับเขาก็จะบังคับคดีเอากับทรัพย์สินเหล่านั้น ออกขายทอดตลาดเพื่อที่จะเอาเงินมาจ่ายหนี้ให้กับทาง เจ้าหนี้ธนาคาร แต่ถ้าเกิดว่า ในคดีนี้หรือในการกู้ยืมครั้งนี้มีการจำนอง ที่ดินนะเป็นประกันเอาไว้นะครับเจ้าหนี้ธนาคารก็จะมอบหมายให้กับเจ้าพนักงานหมายผู้คนรับมอบอำนาจเขาเนี่ยนะครับไปยึดทรัพย์ที่จำนองไว้เนี่ยออกขายทอดตลาดก่อน นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับกระบวนการก็คือสืบหา นะครับสืบหา ถ้าพบยึดนะครับ ยึดเสร็จเรียบร้อยเอาไปขายทอดตลาด ขายทอดตลาดขายได้เท่าไหร่นะครับก็เอาหักค่าใช้จ่ายทั้งหมดแล้วก็เอาเงินมาจ่ายเจ้าหนี้นะเป็นอย่างนี้นะครับกระบวนการเป็นอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือเครื่องมือที่สี่นะครับ คราวนี้เรามาสมมุติกันว่า ถ้า กรณีของเฮียแดงเนี่ยนะครับแกสมมติว่าแกเป็นหนี้อยู่สักหนึ่งล้านห้าแสนบาทเอาอย่างนี้นะนะครับ ปรากฏว่าเฮียแดงเนี่ยได้จำนอง จำนองบ้านเป็นประกันเอาไว้ซึ่งบ้านที่จำนองเอาไว้เนี่ย ราคา ห้าแสนบาทนะครับปรากฏว่าธนาคารเนี่ยไปยึดขายทอดตลาดได้เงินมาจำนวน สามแสนบาทเอาอย่างนี้แล้วกันนะครับได้เงินมาจำนวน สามแสน บาท เจ้าหนี้ก็เอาเงินที่ได้มา สามแสน บาทไปหักชำระหนี้ตามคำพิพากษา ก็จะเหลือเหลือหนี้ตามคำพิพากษาเนี่ยอยู่หนึ่งล้านสองแสนบาทเห็นไหมครับ ก็แสดงว่ามันไม่มี คือเขาเรียกว่ามันไม่พอ ทางฝ่ายธนาคารเนี่ยก็ไปสืบหาที่ภูมิลำเนาเดิม ไปสืบหาทุกวิถีทางแล้วก็ไม่พบว่าเฮียแดงมีทรัพย์สินอื่นอีกนะครับ อย่างนี้เฮียแดงนะครับเข้าข่ายว่าอาจจะถูกฟ้องเป็นคดีล้มละลายได้ ธนาคารนะครับถามว่าธนาคารเขาจะดำเนินการอะไรต่อแน่นอนธนาคารเพื่อทำให้บัญชีมันจบนะครับเขาจะต้องมอบหมายให้ทนายความเนี่ยไปยื่นฟ้องคดีล้มละลายอันนี้ก็เป็นเครื่องมือที่ห้าแล้วนะเครื่องมือที่ห้าแล้วนะครับ <coughs> ยื่นฟ้องเป็นคดีล้มละลายนะฮะ <coughs> ซึ่งในส่วนของการยื่นฟ้องเป็นคดีล้มละลายนี้นะครับ ถามว่ามันมีผลยังไงกับทาง ลูกหนี้คือตัวเฮียแดง มันมีผลอย่างนี้ครับถ้าสมมติว่าศาล พิจารณาแล้วพบว่า ลูกหนี้คือเฮียแดงเนี่ยมีทรัพย์สินเขาเรียกว่ามีหนี้สินล้นพ้นตัวนะครับเกินกว่าทรัพย์สินเนี่ยนะครับไปไม่น้อยกว่าหนึ่งล้านบาท ศาลจะพิพากษาให้เป็นคนล้มละลาย การเป็นคนล้มละลายก็หมายความว่า นับตั้งแต่วันที่ถูกศาลมีคำสั่งให้เป็นคนล้มละลายเนี่ยนะครับทรัพย์สินทั้งหมดของเฮียแดงเฮียแดงไม่มีสิทธิ์ที่จะจัดการนะครับ ถ้าเฮียแดงมีนะครับไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่ต้องเอาไปแบให้กับ ตัวแทนของศาลที่เรียกว่าเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ มาเป็นคนจัดการอันนั้นคือทรัพย์สินนะ และถ้าเฮียแดงจะประกอบกิจการค้าขายจะทำธุรกิจถัดจากวันนั้นไปนะครับ นะในถัดจากวันที่ถูกศาลมีคำสั่ง ให้ล้มละลายนะเป็นต้นไปจนกระทั่ง ครบสามปีเนี่ยในช่วงเวลาสามปีเนี่ย ถ้าเฮียแดงไปทำมาค้าขายแล้วก็แล้วแต่นะครับ เฮียแดงจะต้องเปิดเผยต่อเจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์ให้เจ้าพนักงานพิทักษ์ทรัพย์เนี่ยไปดูแลบัญชีบัญชีอะไรต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะกันเงินนะครับออกมาจ่าย ให้กับเจ้าหนี้เนี่ยนะครับกลุ่มเดิมเนี่ย ได้ โดยที่เฮียแดงไม่มีสิทธิ์ที่จะเขาเรียกว่าร้องแรกแหกกระเชยหรือไปบริหารจัดการไอ้ไอ้รายได้ส่วนนั้นได้เลยนะครับอันนี้คือความ เขาเรียกว่าความข้อจำกัดที่ต้องถูกคนอื่นมาล้วงลูกอ่ะพูดตรงๆนะ ถูกคนอื่นมาล้วงลูกเราไม่มีอำนาจสั่งการเด็ดขาดนะครับ และที่สำคัญคือเราก็ต้องป่าวประกาศกับทุกคนนะตอนที่เราค้าขายว่าเออกูเป็นคนล้มละลายนะอย่างเงี้ยนะครับเครดิตหรือความน่าเชื่อถือก็จะหายไป เพราะฉะนั้นเราก็มักจะได้ยินว่า คนที่ถูกศาลสั่งให้เป็นคนล้มละลายเนี่ยมักจะ ทำใจว่ากูไม่ทำอะไรละช่วงสามปีเนี้ยนะ ก็รอให้ครบสามปีแล้วค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าทำไปก็ ไม่เหลือเก็บเพราะว่ามันต้องเอาไปใช้หนี้ไงนะ อันนี้คือการถูกฟ้องล้มละลายเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ในมุมที่ทำร้ายหรือในมุมที่ลงโทษลูกหนี้แต่ในมุมที่เป็นการให้คุณลูกหนี้ก็มีนะครับก็คือหมายความว่าอย่างนี้ครับ ไอ้หนี้หนึ่งล้านสามแสนบาทเมื่อกี้นะครับ ถ้าศาลมีคำพิพากษา ให้เฮียแดงเป็นคนล้มละลาย นะครับ นับตั้งแต่วันที่ถูกพิพากษาให้ล้มละลายไปจนกระทั่งครบสามปี เมื่อครบสามปีแล้วนะครับเมื่อครบสามปีแล้ว แม้ว่าหนี้หนึ่งล้านสามแสนบาทนั้นจะไม่มีไม่สามารถสืบหาทรัพย์สินอะไรของเฮียแดงเอาไป เอาไปจ่ายได้อีกแล้วนะครับ หลังจากครบสามปีศาลมีคำสั่งให้ปลดล้ม นะครับแล้วปรากฏว่าเฮียแดงเริ่มไปทำงาน เฮียแดงก็มีรายได้แล้วก็มีทรัพย์สินอะไรต่างๆขึ้นมาหลังจากครบสามปี อย่างนี้เจ้าหนี้ทั้งหลายที่เป็นคนฟ้องคดีเนี่ยครับไอ้ล้านสามเนี่ยแบงค์ที่เป็นเจ้าหนี้อยู่ล้านสามไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเอาทรัพย์สินอื่นๆของเฮียแดงนะครับ